เฮ้ย
ว้าว
เดินชนทำไม อยากมีเรื่องเหรอ
ขอโทษได้ปะล่ะก็ไม่เห็นน่ะ
นายจะขอโทษทำไม นายไม่ผิดซะหน่อย
ก็เราไม่เห็นนี่หว่า เฮ้ยงั้นไม่ขอโทษแล้ว ก็ไม่เห็นน่ะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อ้าว เฮ้ย พูดอย่างนี้ก็มีเรื่องดิ
เอาวะล่ะเอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะมาดิ
นาย ให้เราช่วยไหมล่ะ
เอาดิ จัดการให้เราหน่อย
จัดไปเพื่อน
เฮ้ย เราทำอะไรลงไปเนี่ย โหย เราไม่น่าเชื่อนายเลย ดูดิเนี่ย หมดกันอนาคต เรียนก็ไม่ได้เรียน ติดคุกอีก
เพราะทุกชีวิตต่างมีค่า อย่าให้ต้องมาสูญเสียและเปลี่ยนไป ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว ปืนไม่มี ไม่ใช้ ไม่พกพา ไม่สูญเสีย